I need a standard stock.
ไม่เคยเล่นละครให้เพื่อนมาไว้
I can
เฮ้ยจะโดนดันแล้วเออไม่ได้กูตาย พี่ก็ปาระเบิดอัดตัวเองไงในหน้ามีคน
แหมแล้ว
อยู่ครับ
Well, that's nice of you.
หนึ่ง
เฮ้ยจะล้ม
ขวา
อ๋อ
บนพีระมิดบนพีระมิดดันไม่ได้อะ
ไม่ได้วะกลับกัน ดันยากอะพี่ไม่ใช่ผ่านไฟเดอร์ด้วยถอยแล้วดันกูไม่ได้ดันกูไม่ได้
จริงๆแล้วถ้าผ
ดันกูไม่ได้กำแพงเหรอ
มวอลเออดันได้แต่
Reload.
คิดไม่ทันวะ
เมื่อกี้มันงัดเดียวเลย
โดนไป180เฮ้ย
มาผมโดดได้ปะ
120ดิ
พี่ผมโดดได้ปะ
ตรงเนี้ย
ไอ้ยบนหลังคาได้พี่ไม่ได้ไม่บนหลังคา
เดินไปก็ได้ มันไม่อยู่มันไม่อยู่อ๋อมันอยู่บนสุดแล้วโอเค
อยู่ บนสุดอะ
โดนไป60ไม่พีกละ
หมอหมอจิป ปี้ผม
My shields need a bit more power.
ซ้ายลง
อีกตัวเป็นแม็กกี้
โอเค
Reloading.
จะดันใช่ไหมมอส
เดินครับไม่ดันพี่เดินมาดูมันกลับไปแล้ว
ผม เล่นต่อ
เฮ้ยตัวเดียวทางขวา
อันนั้นแม็กกี้มั้ง61
ไอ้กี่ล้ม
ลบอย่างงี้ก็เสร็จเลยครับน้อง
Recharging shields.
เพื่อนมันอยู่ด้านบนอยู่เลย
มันเป็นหมอดีพี่ดึงละ คอมบาด
สมบัติ
โถมตัวหน้าได้
ไม่ได้วะ
ขอปั๊มแบบอยู่ใน
เออ
เดี๋ยวผมบังประตู
พี่มาไปเล่นกับพี่อังแล้ว
มันโถมผมวะ
ตัว
สองตัวไปละ
บังประตูไม่ทันอย่างนี้
ไปละเจอกัน
เฮ้ยอ๋อโอเคมอสมันไปดูละ
มอสมึงทิ้งกูเหรอไอ้สัตว์
ผมพูดแล้วว่าไปกันพี่ออก ผมไม่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ทำไมเรียกจิบบี้
ไม่เป็นไรเป็นพี่มอสนักทำภารกิจไป
จิบลอต้าเหรอ
เอาอะไรไปรอด
มัน น่ารักไงจิบบี้ ไอ้จิบบี้ไอ้จิบไอ้อ้วน
มีจริงมีจริง รับมัน
ยิงได้รับได้
That was a nice communion with the earth.
หมอกับฟ้าพี่
For a peek into the future, check your map.
อืม
เอาจริงๆรอวงหน้าค่อยเดินกันได้ไอ้เฮียตีพี่ไอ้ตีนั้นมันถ่ายมันโหลึกแหละมันได้ทั้งแบบที่เหลืออยู่นอกวง
Thank you.
อืม
อู้คูณสอง
That spot's calling to us.
ผมนั่นไหมล่ะขวาบน มันงั้นเราขึ้นยากนะ
เฮ้ยมันตีกันวะ
ด้านในเหรอ
ใช่ ไป เลย
Deploying evac tower.
ขอบบน
อ่ะ
แม็กกี้หมอที่เห็นนะไอ้ตีไถ น่าอยู่ในโพลแล้ว
เฮ้ยมี
Well, we have an enemy out there.
โพลลงมาแล้ว
เห็นคนเดียวเอง เออเยอะ
ข้างบนนี่
เฮ้ยจะล้ม เฮ้ยจะล้ม
อยู่ในรูดิพี่ระเบิดเหรอ
มี อันนี้เป๊ะๆอ่ะ
โพโลให้พี่
เออใจเย็นน้องใจเย็น โดน
ล้มล้ม
โอโอเคโนโดนัท
My shields need a bit more power.
แม่งลากว่ะ
ผมลงไปเล่นอีกนิดนึง
ซ้าย
ไม่ได้แม่งมาเป็นโล่เลย
หลังมาปะดูหลังนะ
ผมดูหลัง
ดู
ดูหลังให้นะ
They're focusing on me. My shields need a bit more power.
ดูหลังคนหนึ่ง
หลัง
อ๋อคุณไม้ดู
ที่มาดูอยู่
สแกนตรงข้างบน
อยู่โอเค
หลังสแกนข้างบน
งั้นเราต้องรับหลังก่อนอะ
คือ
อ๋อ fuck
ไปแล้วพี่
Need a bit more power.
เอาคิววะ
ชิลไม่เอาเพราะผมไปโฟกัสหลังนะ
เอาเลยจ้า
ผมอยากไปดูโพลอ่ะผมไปดูโพลแป๊บเดี๋ยวมา
Getting shot.
โพยิงกันอยู่แล้วสุดอะ
เอ้ย
ในเมือง
ฝั่งนู้นไม่มีเลยใช่ปะ
Hurry, get there.
เหมือนจะไม่มี
มันจะไม่เห็นอะแต่ผมดูข้างล่าง
ไอ้ฝั่งแมงมุมมาสองตี้ด้านใน 3 4 ขายอีกสองตี้ได้
พีระมิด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 ข้างล่างพีระมิดข้างล่างพีระมิดข้างล่าง
ตามด้านหลังได้
Supply bin. Go here. Hurry.
วงต่อไปเราเล่นตรงนั้นได้เน้นหลังอะ
โอเคตรง
ข้างล่างพีระมิดสองตัว
แมงมุมยิงกันหมดละ
Enemy there.
โอเค
อ๋อพอมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลิกยิงที่ข้างหลัง
Let's head that way.
อันติ50เปอร์
ไม่มีแผ่นให้
My shield.
ตรงนั้นน่ะดีต
ไม่เป็นไร
รงเนี้ย
We have an enemy out there.
เฮ้ยในวงชุบเนี่ยว่ะไม่ทันละ
เดี๋ยวไปลงให้ ในวงชุบ ตรงนี้เอาไปเล่นตรงนี้เล่นไปละ
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งกดได้ปะกดได้ปะตรงนั้น
กำลังกลับมากดจะ
กดอยู่
ก็ตีกอแดง
จิบบี้อ่ะเห็นจิบบี้
คุณไม้ล็อกไอ้แมงมุมขาดให้หน่อยดิกลัวตัวหลังอ่ะ
หลังใช่ไหมได้
ใช่ไปล็อกแมงมุมให้หน่อย
อยู่ในบ้านพี่
มันเป็นเรเวน แนนตี้เนี่ย
There's an enemy out there. With my eyes.
พวกผมน่าจะไหว
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
Pierce their hearts. And their feet.
อยู่หลังกำแพงบ้านนะ
ผ่านเลยหนึ่งเอ้ยโดนไป180อ่ะ
เที่ยไม่มีมุม
ขวาตัวหนึ่งโดน 120
ด้านผมด้านผม ด้านผมด้านผมด้านผม
Enemy out there.
ถอยมา
ถอยมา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 
ถอยมาถอยมาหาพี่พี่ยัง
มาผม
ด้วยอยู่
โอ้ยเหี้ย
ระเบิดสุดแม่นเลยสัก
โอเคหลังจะบิน อยู่นี่กัน
เอาเดี๋ยวมาแล้วตรงโลกตรงโลกเราพี่
เดี๋ยวเรา ไปเล่นนั่นไปเล่นนั่นมานี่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 ช่างมันช่างมันไม่ต้องยิงหรอกมา
เอาแดง เอาซิป มาแล้ว มาซิปตรงเราพี่พี่ยัง
ฆ่ามัน70ผ่าจะตาย มันเบรกแล้วมันเบรกแล้วผ่าล้ม
ล้มเลย
อีกตัวก็จะตาย ซ้ำ
เนื้อแคสเนื้อแคสเลือด เนื้อแคสเลือดหนึ่ง
หนึ่ง โอ้โห ลกมันลกมันลก หมดแล้ว
หมดแล้ว
กระสุนผมหมดแล้ว
หมดเหมือนกันเหลือ27นัด
เฮ้ยตรงนี้น่าโดนจัดเลยว่ะมอส
ตรงนี้เหรอ
ทำสแลมไปแล้วเอาแล้วละกำแพงปิดแล้วสแลม
ผมว่าเราแบบเราบูลลี่มันได้
กระสุนไม่มีบุลลี่อะดิ
Pierce their hearts.
งั้นไปยิงจากรูอ่ะใกล้ๆอะผมว่าได้ ผมเน็ตเปิดให้
ให้ผมบอกลับอะนะแต่ มา
Shooting at an arc star.
เน็ตละ37ตัวหนึ่ง มันวอ
เข้าปั๊ม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ซ้ายเร็วนั้น
หลังหลัง
เฮ้ย แม่งเกือบล้ม
Using
ล้มล้มล้ม
เปิด
Killed that enemy.
ชิลครับ
Another
ต่อบนมาพี่
break.
กลับที่เดิมได้นะ
ผมว่าเรากลับที่เดิมดีกว่าตรงนี้แม่งไม่ดีว่ะเออ
กลับปะ
45 seconds.
ผมไม่มีคิโลนี่นะไม่มีคิวอะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีอติไม่มีอะไรเลยตอนนี้
มาซิปมาเอา ผมกลับไปหาพี่ก่อน
ห้าตี
ไม่ได้ ปกติไม่ติด
ช่วยไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหหลายทิศเหลือเกิน
ไปละ
กลายเป็นว่าอยู่ตรงนี้แม่งดีกว่าเช
หน้าอยู่ที่เดิมละ
Focusing. Recharging shields. Strong enough.
พอไม่มีผ่านแม่งทำเคี้ยอะไรโคตรช้าเลย
10 seconds and nearly in the ring.
แม่งทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้ามีผ่านแล้วมันซิปขึ้นซิปลงมันทันกว่า
เออ
ไงพี่ภารกิจคาร์แบนเนอร์
Getting shot.
How
เอาให้ตัวเองรอดก่อนที่คอมพิวเตอร์
นั่นไงในวง
มันซิปไปแล้วดิ
My shields need a bit more power. Pierce their heart. And the feet.
โอ้โห
โอ้โห
My shields need a bit more power.
นึกว่ามันจะเอาเลย
เออก็มีขอบเขตอยู่
Hold on.
นึกว่ามันจะมาลากไปที
ผลมาตัวนะด้านหลังอะ เอาละ Zero to hero
เขาต้องเป็นนักทำภารกิจคนใหม่เหรอวะ
ใช่
Getting shot.
โอ้โห
แม่นไง
ต้องเกียร์น้อย
Recharging shields. My shields need a bit more power.
เอาให้ได้เลยดิโอ้ย
Getting shot. Shields need a bit more power. Not much space between me and the ring. In 45 seconds, pierce their defense.
มีเซลล์ที่จบแล้วเมื่อกี้ปั๊มไปละปั๊ม
30 seconds and the ring is closed. Do I have time for a protection ritual?
ไม่โดนได้ไงวะ
ปัง นะ
My shields need a bit more power.
แบบพี่มีกี่ก้อนเนี่ย
เออปั๊มไม่หยุดเลย
9 ตอนแรกอะ
โอ้โห
ตอนเนี้ย
1
มันไม่คิดได้ยิงการ์ตูนกันบ้างเลยวะ
In 10 seconds, but I'm nearly on the
ผมเห็นยิงแต่เลย
แบบมุมมันปิดมุมมันปิดหรือเปล่า มุมหน้าปิดแหละพีกได้ไม่เยอะ เราโมโหก็โดดลงมาเอาไอ้เหี้ยแล้วพี่ยิงน็อกหนึ่งแล้วมันก็ตายอะไรอย่างเงี้ย
Castle Thermite.
ข้ามมาเลย
มีดาร์กเวลมาเนี่ย
มี
มีอยู่แล้วระดับนี้
Last
เฮ้ยไปดิ
เออรักกันเดี๋ยวต้องรีบ
เฮ้ยซิปเลยซิปเลยซิปเลยเออซิปเลย กูเล่นฝั่งซ้าย
ที่สองแบบนิ่ม
เฮียแล้วถ้าที่ขาวอยู่ข้างหน้าแบบข้างหน้าเลยนะไอ้เฮียม่วงอะอยู่แบบอย่างหลังเราได้หวานเจี๊ยบเลยไอ้เหี้ย
ดักเวลกี่วิ มันอยู่กี่วิอะ
30มั้งทราบอันดับระยะเวลามาปะ
อัพ
น่าจะ30
Two other squads left. Protection charm. Airstrike incoming.
ใส่ตัว
Form.
แต่ว่าโดนมาปาด เออหลอยเนียนหลอยเนียน
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
เออเอาดิ
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
เออเอาดิ
เริ่มมาตัวเดียวพี่ใช่เริ่มมาตัวเดียวไอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไฮไลท์
เฮ้ย
แชมป์ว่ะ
นี่มันนักรู้นักทำภารกิจ
ของจริงของจริงไฮไลท์ได้แล้วหนึ่ง
เชี่ย
ไปแบบ timing ดีจัดเลยแบบไปปุ๊บหลอยฟรีทุกตัวเลย
คลิป
You are the Apex
เกินว่ะ
อิ่มอร่อย
Champions.
ยอมเลยช็อตนี้
อ่ะ
ตกลงมึงผ่านใช่ไหมมอส
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำร้าน Termcodegame นะครับ บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 3 ปีตัวปลอดภัยการันตีจากช่อง NutsuruSama ร้าน Termcodegame รับเติม Apex Legends ด้วยนะครับ เติม coin ลดสูงสุด 15%เลย และนอกจาก Apex Legends เนี่ยก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
รู้สึกเฮ้ย ฮะ
คนก็มีพี่
ลงมาก่อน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 เฮ้ยมันชุบข้ามไปดิ
ฟ้า ลงมาแล้วจ้า
เออไปโดน
พี่แม่แก๊ปเบ้า
ทันปะ เออโอเคสวย
ตาย
เราต้องเกิดได้ปะ
ถ้าบนนะ
จะลงไหนวะ
เดี๋ยวเอาตัวเกิดแล้วก็ ดูก่อนว่ารับไหวไหม
ไม่จะลงหลังคา
ผ่าน
หลังยิงพี่ยัง
79ผมโดน 321ความรอด ออกก่อนมอส
อยู่บ้านไกลอยู่ตัว ผมตายพี่ผมตาย
ไปทางแมงมุมก็ได้
ผมตาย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 ตายผมตายผมตายไม่โดนเพื่อนตัวชุบนั่นแหละ
ใต้เหรอ ตีใหม่เหรอ โอเค
ฮะ
ผมลาก
ไอ้ยที่ใหม่พี่ออกเทนออกเทนผี
เฮ้ย คนมา
เข้าบ้านได้พี่ยัง
เข้าบ้านแล้วกันนะ
โอ้ยเฮีย รอดไปแล้วกู
เดี๋ยวลากเดี๋ยวลาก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 
ไม่เป็นไร
ดูให้
reset กัน reset กัน
เสียตีไปแล้วแม่ง
ต่างวะ
สองตี้อะ เฮ้ยใกล้
ผ่านโดน กูเม้นยิงกูยังไม่โดนเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้นี่อะไร
เฮ้ย
<laughs> หิวแบบสวย
ตาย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 
มันขึ้นฝั่งนู้นมาขึ้นฝั่งนู้นมา
ตีใหม่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับหรอครับ
60
ก็แตก
สามแบต
โดน
จะตายจะตายตรงนี้จะตายเดี๋ยวนั้น
สามแบต สามแบตเลย
ผมระเบิดให้มันเข้าไปด้านในอ่ะ
ปีเปิด
เอาติมาตรงกลางตรงกลางเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวนะเจ็บเดี๋ยวนะจะล้มฝั่งนู้นน่ะ
หลังพี่ไปไหม
ล้ม
ผมไป save นะ
หมอล้ม ตอบแบตพี่มาระวัง
โดดหนีไปแล้วมั้ง
สวย มาอยู่ข้างบนเนี่ยราคาตัวเดียว
เราซ้ำยังอ่ะ
โอเคนะซ้ำแล้วซ้ำหมอแล้วแต่ไม่ได้ซ้ำนี่นะซ้ำพลาด
ทำแล้วเอา หรอก
เรือสองตัวพี่
เดี๋ยวนะอยู่ตรงกลางฝั่งนู้น
เอาเต้นยังอยู่ข้างบนอยู่เลย เอาเต้น95
ตัวไปแล้วพี่
เดี๋ยวนั้นก็แตกบนหลังคานู้น
เหลือตรงไหนบ้างอ่ะบนบ้านเหรอ
ข้างบนบ้าน หมดละหนีหมดละพวกโง่
<laughs>
เทียบผ่านแม่งโคตรมุมเมนแต่แม่งโดนผมยิงตายแล้วเหี้ยแล้วมันลากตอนไหนก็ไม่รู้
โอ้เสียดายเร็วนั้นเนาะแม่งเปิดตีมาแม่งเจ็บเลยที่กลางบ้าน
จะได้ทุกทีได้ทุกตัวแล้ว
แต่ได้หมอก็คุ้มละ
เอาจริงวะ ใช่ปะ
แล้วมันก็ไป reset
ทั้งหมอตีแรกแล้วก็หมอตีสอง
อ่ะนี่แบตสอง
แต่หมอตีแรกหลอนกว่ามาจากที่แห่งใด
ได้ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยมาจากไหนไม่รู้ไอ้สัตว์อยู่ก็ลงมาจากฟากฟ้า
<laughs> ล่อนมาด้วยนะ
เหี้ยตกใจเลย
ไอโฟนบอกกูเปลี่ยนท่าไปเลยเรื่องเบราว์เซอร์อะพอผมโฆษณาผมขายไป
นี่มันของดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
เอ๊ะต้องลอง
สรุปมันปิดยังไง
อ๋อนั่นน่ะ โอ้ยปวด
แค่ 10เครื่องบอลปะเดี๋ยวจะเก็บ 10ไว้
ไหล่ สิบขึ้นดีกว่า
อ่ะมา
รีบ ไม่สุดเหรอ เงียบเหรอ
อยู่ข้างหน้าพี่สุด10เครื่องบอลนะผม ชั้นกลางชั้นกลางชั้นลอย ตัวเดียวนะ
เออ
พอแตก
ผมโดดใส่นะงั้นนะถ้าตัวเดียว
ลองเพื่อนมันสวย สวย
หินขวา ทีลงทีลง จะแตกจะแตกจะแตก
เอาได้นะเป็นตัวเดียว
ผมปาแค่
สองสองสองไม่เหรอ
มันเดินหนีหมด
ไม่เพื่อนมันอยู่ไกล
มันเดินหนี มันไปรวมกันละ
อยู่ตรงเฮกกิตยิงไม่ได้
โดดแน่เลยวะ
ยังไม่โดดเลย
ผมปาแค่
ยิงไม่โดนว่ะ
สองลูก
50
โดด
ตัวเดียวเนี่ย
79 เต็มแล้วเฮ้ยเชียร่อน
เฮ้ยบินว่ะ
เพื่อนมันไปนู่นละ
เฮียยิงไม่ได้ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
มี Octane jump pad ตรงเนี้ย
นั่นก็บิงถ้า
ด้านขวามีคนจากซอก
ไม่ยิงไม่โดนโบ
เราต้องเล่นซ้ายอ่ะ ตรงนี้มีคนอ๋อบ้านนี่ว่ะ
มี import setting จากโฮมได้ด้วยพี่เวฟเพิ่งรู้เลยนะ
nice
เดี๋ยวนี้บราวเซอร์มัน engine เดียวกันแหละ ข้างในยังไง
เออ ใช่ปะ
โดดข้ามไปดีกว่า ไป เล่นดาวบีดเลยก็ได้
ของฝั่งนะก๊อฟยิงพี่กูเหรอนี่ ไม่โดนวะ
เคเบอร์
เว้ยเคเบิล เคเบิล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 
อะไรขนาดนั้นนะ
ขอห้าตีนนิดนึงพี่
เออเอาดิ
ขอห้าตีนขอห้าตีนหนึ่ง เอา30
ผมเข้าโพนะ
ยิงให้โดนตีแล้วมึง
เอาเลยพี่ผมมี แก๊ปเฟี้ยว
เฮ้ยน้อง
มันอยู่บนดาวบีดอะบ้านไม่เห็น
โอ้ ยขอโทษครับพี่
เฮ้ย
ผมมี zipline พี่หมาย zipline ผมเหรอ
เฮ้ยด้านหลังมันแรงจังวะ ด้านหน้าน่าจะไม่มีคนมันไม่ทำอะไรเลย
เกือบเสียตีแล้วกู
อะไรเดี๋ยวได้เสียตรงนี้แหละ
ไปเล่นบ้านล่างอะ
เมื่อไหร่แม็กเอเนจีผมจะได้ เออ
เออกำลังหาบนหาอยู่ดีอะ
ใช่
เมื่อไหร่กูจะสีขาวจะสีม่วงไอ้ยังสีขาวเลยแบ็คเฮฟวี่อะ
เก็บม่วงครับไปเก็บเหลืองครับ อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ข้างบน
แต่กูยิงข้างในอะมันไม่คม
มันยิงกู101แต่กูยิงมา19 <coughs> balance ดีเกม ดูหลังให้
มัน
มุมมันดีกว่ามันอยู่ข้างบนนะ
มุมมันดีกว่าเราพี่มุมมันดีกว่าอยู่ข้างบนนะ
ผม335ตอนเนี้ย
อุ้ยเคเบิล100 เมตร
36 ปรับให้
โอ้ เอาแบตไปสอง
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เก็บไว้เผื่อพี่ต้องใช้โดนยิงเดินเดินเดินยิงฟรี มากระแดง ไม่ได้ฝั่งนู้นไหม
เออไปเล่นฝั่งนู้นปะซิปนะ
มีซิปมีซิป
หมวกม่วง
มอสมาเคเบิลเลย หลอกหลอก
เคเบิลเนี่ยขนาดนั้น
เออเก็บ
ได้ปะ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บได้เก็บได้เก็บได้
ให้หน่อยดิ
มึงแก๊ปไปเอาให้หน่อยดิ
10 วิพี่น่าต้อง รอ โล่ให้ผมนะครับ
รออยู่
เดี๋ยวผมเจิมให้กระบอกนี้
เอาวะ
เดี๋ยวไปเจอที่ไหน
เจอมอนตี้ดาวบีดได้ปะมอส
นี่ไง
ขอตัวเล็บไลน์ขอตัวเล็บไลน์โอเค
140 ไหนวะ
ด้านบน
ไม่โดนพี่พอละ
ไม่เป็นไร
นี่ไม่โดนหลังนี้ตีหนึ่งอะ
คุณไม่จะใช้เหรอ
ไหนคุณอาจจะเล่นปะล่ะเล่นเลยถ้าคุณอาเล่นก็เล่นเลย
ดับ
ถ้าไม่มีคนเล่นนะผมถึงจะเล่น
ตอนนี้ยังไม่เล่นเดี๋ยวผมจะเล่นตอนท้าย
เอาผมเล่นเอง
ถ้าคุณบอกไปเล่นคนนั้นเขาเอาไปเจิมคุณหมดหมดอ่ะ
บอกเลยโจรไม่ตรงนัดอะผ่านกันมา
88 ไอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งฝั่งตรงข้าม
ว่าเฮ้ยเรามาโลบ้าคุณมวย
อีกตัว132ตรงนู้น
มีคนบินมาพี่
ปิดได้ปะปิดได้ปะจะเอาไหมปิดไหม
มันอยู่หลังประตู
บอกเลยโปรเคเบิลยิงได้หมดอะตอนเนี้ย
อยู่ในประตู
ควรไม่ควร
ลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
โลบ้ากับแลมพาร์ดตัวไหนวะ
โลบ้าเหรอ
ก็เมื่อกี้มันล้มคุณยิงงานยิงโลบ้าล้มใช่เหรอ
เออว่ะ ใช่มั้งไม่รู้
ผมดูขวาบนมันขึ้นว่าบนโลบ้า
ผมจะไปเอาแบต
ไปทิศกูไอ้เหี้ยโดนดิโอเอ้า
เฮีย
พี่แม่โดนดิโอใส่พี่
ไกลไปนะโอ้โห
ไกล
แน่
เครเบอร์
ใช่ของเคเบิลบิโอนะ
หน้าผมเลยเนี่ย
โดนหัวโดนหัวโดนหัวตัวใกล้อ่ะ
อัพเป็นเนื้อได้นะ เฮ้ย
จ่ายก่อนแล้วกันนี่กับเดี๋ยวกัดงานเข้า
เคเบิลพี่เคเบิล
ไม่มีซุปอะ
มีนะข้างนอกไหม
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เดี๋ยวตีหมดตายพอดี
ไม่ได้เหรอ เอ้า แล้วมีที่ชุบฟรีอยู่ไหมเหรอ ตรงนั้นนะไกลๆ
แป๊บนะ โอ้เชี่ย
จริงไหม เมื่อตัวเดียวเนี่ยพี่เดี๋ยวแค่ผ่านไปเด้อ
ใช่
พี่มาออกมาข้างนอกหน่อยดูข้างบนให้หน่อยพี่
ผมชุบ
เล่นกับพี่อังเลย เออนั่นแหละ
ไอ้ผาดอะปากอะ ฆ่ามันไป
กูผ่อนตะกบไปวะ ผมยิงมากรอบก็แตก
หนี
แล้วหนี ก็แตก ไม่เป็นไรแค่บอสเกิดก็พอ
ไอ้แม็กกี้นี่ไม่มีอะไรเลย
ตายอ่ะ อยู่ข้างล่างสองอยู่ข้างล่างสามตัวนะ
ผมหาที่เล่นแบบ5 ตี
เฮ้ยพี่อังยิงไม่โดนไม่ใช่ความผิดผมเมื่อกี้
ชอบแบบไอ้มอสโดโนซาวเนี่ย
รออะไรอ่ะเฮียแก๊ปไปโดนแม่งสะพาย
กำลังนั่งเจิมเคเบิลอยู่ดี มีคนมาเจิมหน้ามึงเฉย ที่โรบ้าไปอย่างวะ
อยู่ข้างล่างอ่ะพี่
อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
ในบ้านไหนบ้านนี้มีเหรอ
มี
มงบีบ
วงเราอยู่ตรงไหนอ่ะที่แม่มเล็กจังวะเวลาตอนเกิด
หลังโล่อะหลังโล่หลังโล่
ผมเล่นได้นะ
ไอ้ด้านบนต้องเล่น ด้านบนตัว189ด้านบนมันต้องลงอ่ะอยากให้มองอ่ะ
189เหรอ
เออแต่มันอยู่ไกลมากช่างมัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย ปีนขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้มันยืนไม่ได้มานานละ ขวาบนอะ
โดนเลยผ่านปีตรงนี้แล้ว ขออนุญาตได้หลังโลนะฮะ
ล็อกไว้มอสล็อกไว้ล็อกไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บโล่ทำเฮียอะไรวะน้อง
ไม่ได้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 ล็อกไม่ได้พี่ผมโดนไอ้เนี่ย
ได้
แม็กกี้ก็แตกฝั่งนี้
ใส่รถอะตอนนี้เล่นอะไร
มันเดินลงกลางผมไม่ยิงนะ
อยู่นี่นี่ ซ้ายก็ยิงผมปะเล่นไม่ได้วะพี่
ไม่เป็นไร มันให้ที่เล่นเราเยอะมากเลยอะ ตรงนั้นไม่วงนะเดี๋ยวต้องโดดลงตรงเนี้ย
มันจะโดดไอ้วอล
ไม่โดน
ก็แตกนิวคาสเซิล
แม็กกี้140
ระเบิดตู้ ตั้งโลตรงนี้เพียบเลยไอ้เฮียลำพาดอ่ะ
วงหน้าพี่หมาย
อืม
โดนระเบิด66ตัว
เหมือนกำลังจะไปซัดกันตรงนั้น
ไม่โดนอ่ะ
ผมมาแง้ม
140 ตัวหนึ่ง
แต่ผมหัวนอก
ทำไมบอลมันสีฟ้าวะ
ต้องหนึ่งในบ้าน
สวย
ตามมาแล้วในบ้าน
กดหลังคาปี
เหลือสองตัวในบ้าน
เหมือนด้านนอกมันจะดันเลย
76
ผมเล่นช้านะ
อีกที่อีกที่หนึ่งอยู่ไหนไม่เสร็จเหรอ
อีกที่อยู่นอกเอ้ยเออไม่รู้
ไม่ไม่ไม่มีสี่เนี่ย
ระวังบนหลังคานะ
ในบ้านดันแล้วพี่ในบ้านดันละ
เออ
ดันแล้วดันแล้วดันไปแล้วดันไปแล้ว มันโดนลุกมันโดนเย็ดอยู่
คุณไม่อะอย่าเล่นเยอะนะ เราได้เปรียบวงอะ
ในบ้านจะตาย พอมาพี่ไหมไม่ได้เล่น
มาลืมเปิดไมค์ปะเมมเหรอ
เปิดอยู่เมมเนี่ย
เหม็นเหี้ย
อ๋อกินไม่เหรอ
ไอ้
เชี่ยนั่งขัดสมาธิ
<laughs> ขวาน่าจะออกอยากได้คนช่วย
ก็แย่แล้วครับ
ตีสุดท้ายแม่งมาจาก
ได้พี่ไม้ไม่ช่วยเลย
ล่างตีเต็มนั่นคนตรงนี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้
โอเคพี่
Lifeline 180
เอาแตกเอาเพน
ผมสแปมระเบิดใส่เลยไอตี้
ละลายลมเลย
Lifeline อะ
เฮ้ยมันล้มป่ะน่ะขวาล้ม
ล้มสองแล้วมั้ง
บอกแล้วหนึ่ง
แง้มปิดใช่ปะ
ทำอะไรไม่ได้แม่งอยู่หลังเนี่ยไม่มีระเบิดเลย
ขวาหรือว่ารอดีกว่า
ลองแง้มได้พี่
ได้
เอ้ยออกมาข้างนอกทีละจะล้มเอ้า
ด้านขวานี้มันชุบกันอยู่น่ะ
โอ๊ย ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยตรงนั้นโดนขวา
โดดออกขวาหลังคาเล็บคาเล็บคาเล็บ เป็นไรวะ
ตัวแล้วผมหลายตัวเลยผมกลับได้ไปพี่ไป
มอสไหวปะ เล่นหลังโลกผมอะ มอสลงขวานะเว้ย
ขวาก็มีใช่ไหมซ้ายก็มี
จะรู้เหรอวะ
มันกลับแล้วกลับแล้วเร็วนั้นกลับไปนู่นละ
ดิล็อกดิคายได้พี่
ได้ผมไม่มีปืนไกลอะ ผมเล่นไกลฮะ
โอเคดูขวาต่อนะ
มันโดนบีบแล้วมันโดนบีบแล้ว
เขาอยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ยมันออกมายิงผม
ถึงน้อยวะ ตามแบบ
เอาเลย
เยี่ยเพชรจ้า
เฮ้ยซัดกันเองซัดกันเองกันในผมยิงหลังมันนะ
อยู่แล้วพี่อยู่เลย
ชิว เออวงแรงจัด
อร่อยจัดข้างใน
อะไรอิ่มอะไร
ไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าเมื่อกี้มีคนเอาชีล่าเดินมาเล่นประตูโอ้โหเฟี้ยวเกิน
<laughs>
You are the Apex Champions.
ไหนมึงขายต่อดิ
มอสใช้นั่นเหรอ
มึงขายต่อดิมัด
เออ
ใช่อะไร
สีแดงอะ ไอไม้สีแดงอะชื่ออะไรวะไฮเบเอ็กเหรอ
พอดแคสต์เออ
ผมเพิ่งรู้ว่าเสียงเวลาปิดไมค์แม่งได้ยินเสียงปิดอะ
มีด้วยเหรอ
มี
เคยปิดไมค์แล้ว
เนี่ยนะ
ใช่ เสียงแบบเสียงตบอะ
งั้นผมลองปิดบ้างได้ยินปะ
ได้ยิน
เนี่ยมี
ได้ยินแต่ว่าไอ้มอสแม่งตบดังมากอะ
มี ผมลอกยังอ่ะเนี่ย
ผมก็ใช้พอดแคสต์
หยุดดิ